สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมค่ะ เข้าสู่รายการมวยจริงสปริงนิวนะคะ
จริงสปริงนิว
พบกับดิฉันเอมม่า สุลัยมานค่ะ
ผมตี๋ สุวรรณครับ
แน่นอนนะคะ เรามาเจอมาเจอกันนะคะ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณที่แฟนหมัดมวยนั้นพลาดไม่ได้ค่ะ โดยเฉพาะมวยบู๊วันนี้พูดถึงมวยบู๊เลย
มวยบูนะครับชั่วโมงนี้หรือเอารุ่นเก่าๆตั้งแต่สมัยรุ่นพี่ผมนะครับ
คลาสสิกคลาสสิก
คือโบวี่สอดมสอนครับหัวกะโหลกไขว้นะครับสามารถเดินชนเดินต่อยทั้งห้ายก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยุคปัจจุบันนี้รองลงมาก็มีซีอุยสอสุนันทชัย
ค่ะ แต่ว่ารูปร่างเสียเปรียบฝรั่งนิดนึง
นะครับ ครับคือรูปอาวุธมวยคือต่อยไม่เอาเปรียบคนดูครับต่อยสนุกยันห้ายกนะครับ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีกิ่งซางกอศักดิ์ลำพูนอ่าขวัญใจเจ็ดสี
อ่านี่ขวัญใจช่องเจ็ด
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็จะมา
สามกออ่า
สามกอพวกนี้นะครับคือพวกนี้ต่อยไม่เอาเปรียบคนดูครับสามารถสู้ยันดีกาต่อยถึงห้ายก
ค่ะ
คนเชียร์ก็สนุกเล้าใจฝรั่งก็ชอบนะครับ
แน่นอนนะคะมาพูดถึงยุคนี้นะคะ เอมม่าต้องนึกถึงคนนี้เลยนะคะ นี่พรเสน่ห์กับรุ่งราวีเรามีคลิปด้วย
ถูกต้องครับ มีสองคนนี้ก็ต้องติดต้องติดอันดับนะครับถ้าจัดอันดับนี้อันดับต้นๆของเมืองไทยครับ
ใช่แล้ว ที่จริงแล้วเนี่ยนะคะ พรเสน่ห์กับรุ่งราวีเนี่ยนะคะ อยู่เมืองไทยไม่ค่อยได้โคจรเจอกันแต่ไปเมืองนอก
ครับคนละศึกละสาย คนละศึกละสายครับ
อ่า ไปเมืองนอกเนี่ยนะคะ บอกว่าฝรั่งเนี่ยได้ดูความโหดของสองคนนี้
ครับ
ดูมาหลายครั้งจัดกี่ทีคนแน่นสนามเลยนะคะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยพี่กบฐากูรนะคะ หัวหน้าค่ายของทางศศิประภายิมนะคะ
ด้วย
ก็เพิ่งจะพาสองคนนี้เนี่ยค่ะไปโชว์ที่ไอซ์แลนด์มา
ครับ
หมาดๆเลยทีเดียวค่ะ แต่ภาพที่เราเห็นอยู่นี่เป็นภาพเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วนะคะ ตอนต่อยกันครั้งแรกๆดูสิคะแม่นะคะถ้าเจอเกิดว่าต่อยที่เมืองไทยเนี่ยคนไทยนี่เต็มสนามไหมคะพี่ดี
ถ้าช่องเจ็ดสีนะครับว่าที่ดูเดือดแห่งปีแน่นอน
ค่ะ <laughs>
คู่นี้นะครับ
แต่พูดถึงเนี่ยสูสีไหมคะถ้าเกิดว่าประกบกันจริงๆอะพี่ตี
พูดถึงนะคู่นี้นะน้ำหนักเวทนะครับ
ค่ะ
ได้เสียรูปร่างสรีระครับใกล้เคียงกันมากนะครับ
ค่ะ
ดูจากความเป็นมวยอาวุธมวยไปว่า ทุกอย่างทุกอย่างครับมวยคู่นี้ต่อยกันคือไม่กลัวเจ็บกล้าแลก
ค่ะ
มึงต่อยกูต่อยมึงเตะกูเตะแลกกันทุกอย่าง
<laughs> นะคะ
ดูสนุกครับคู่นี้ถ้าเป็นเมืองไทยนะครับถ้ามาประจบช่องเจ็ดอะเป็นคู่เป็นคู่ที่รอรอดูเดือดแห่งปีเลยครับ
มันแน่นอนเกิดแน่นอนนะคะ อย่างสไตล์ของพรเสน่ห์ก็จะเป็นเตะขาต่อยหมัดนะคะรุ่งราวีก็บุกเท่านั้นนะคะหมัดเท่านั้นนะคะคือ
ถูกต้องครับ เหมือนเหมือนกันครับเหมือนกันครับ
ถ้าเกิดว่าน็อกเอ่อยกสองได้รุ่งราวีทำไปแล้ว
ครับ
นะคะ แล้วก็คู่นี้ก็เรียกว่าเป็นขวัญใจนะคะของคอแฟนหมัดมวยไทยนะคะ ทั้งประเทศด้วยเสียดายนะคะ ที่คนไทยเองนะคะ
ไม่มีโอกาสได้ชมครับ
ไม่มีโอกาสแต่ก็อาจจะวันนี้เราก็แอบเอาคลิปมาให้ดูนิดนึงด้วยนะคะ
ไม่มีครับ ครับ
และช่วงหน้านะคะเราจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปบุกถึงค่ายศศิประภานะคะ ไปสัมภาษณ์พูดคุยกับพี่กบฐากูรนะคะ ในทิศทางมวยไทยที่ส่งออกไปยังต่างแดน
คือพี่กบ ชั่วโมงนี้นะครับถือว่าเป็น
ค่ะ
เป็นทูตวัฒนธรรมมวยไทยโดยถือว่าอยู่อันดับต้นๆของเมืองไทยเลยครับที่สามารถนำมวยไทยอย่างเร็วๆนี้ก็จะนำหยกเพชรเพชรเกษมไปต่อยที่ญี่ปุ่น
ค่ะ ค่ะ
อย่างสราวุธผมก็พี่กบพาไปชกที่ญี่ปุ่นคือตอนนี้นะครับสายมวยของเกียรติเพชรหรือในในเครือของเกียรติเพชรทั้งหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือพี่ฐากูร ผ่องสุภาสามารถนำออกชกเมืองนอกได้ทั้งหมดคือตอนนี้ครับ
อืม นะคะก็ต้องยกให้คนนี้ละค่ะแต่เรื่องราวของเขานั้นจะเป็นอย่างไรนะคะเราพักกันแป๊บหนึ่งและเดี๋ยวช่วงหน้าไปบุกถึงค่ายศศิประภายิมกันค่ะ
I miss the taste of a sweet life. I miss the conversation. I'm searching for a song tonight. I'm changing all of the stations. I like to think that we had it all. We drew a map to a better place. But
ค่ะตอนนี้นะคะเอมม่าก็ยืนอยู่กับเจ้าของค่ายมวยศศิประภายิมค่ะพี่กบฐากูร ผ่องสุภาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โหวันนี้มาเจอพี่กบเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตเรียนวิชามวยหน่อยนะคะพี่
สวัสดีครับ ครับ ครับยินดียินดีครับผม
<laughs> ของค่ายพี่เนี่ยนะคะตอนนี้มีนักมวยที่สร้างชื่อเสียงได้กี่คนนะคะ
ครับ ตอนนี้ที่มีชื่อเสียงก็คือรุ่งราวีศศิประภายิมนะ
ค่ะล่าสุดก็คือไปคว้าแชมป์ที่ไหนอะไรยังไงมาคะ
ล่าสุดนี่ก็ไปต่อยที่ลาสเวกัสนะที่ปาล์มคาสิโน
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะ ถือว่าเป็นนักมวยไทยที่เดินสายชกเนี่ยต่างแดนเนี่ยมากที่สุดในเวลานี้นะในรุ่นในรุ่นหกสิบกิโลเนี่ย
อืม ฮอตที่สุดเลย จะพูดได้ไหมว่าเขาเนี่ยขายดีที่สุดคือฝรั่งเนี่ยชอบและเขามีเทคนิคหรือว่าการต่อยยังไงที่ถูกใจฝรั่งนะคะพี่กบคะ
ครับ ครับ คือรุ่งราวีในช่วงระยะ สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยถือว่ามีรายการต่างประเทศเนี่ยทุกเดือน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะทั่วโลกนะไม่ว่าจะเป็นอังกฤษอเมริกายุโรปฮอลแลนด์ฝรั่งเศสพวกนี้เพราะหนึ่งจุดขายของเขาคือเป็นมวย entertain
ค่ะ
ต่อยสนุกนะเดินหน้าเนี่ยเตะขาต่อยหมัดอ่า
มันมาก
ครับใช่ครับสะใจคนดู
คือแทบจะหัวใจวายอ่ะนะดูรุ่งราวีสนุกมาก
ครับ คือ ใช่ครับคือโปรโมเตอร์ที่จัดเนี่ยเขาเขาชอบเพราะว่าเนื่องจากคนดูเนี่ยเขาชอบมวยบู๊
ค่ะ ค่ะ
มวยต่อยสนุกไม่ได้มาออกมาเต้นสามยกเนี่ยไม่ใช่ รุ่งราวีพอยกหนึ่งเขาก็เปิดเกมเลย
อ๋อ
นะคือต่อยแล้วคุ้มค่าคุ้มค่าตัวพูดง่ายๆ
อืม นะคะแล้วก็ในส่วนของอมุมมองของการนำเสนอมวยไทยยังต่างประเทศเนี่ยนะคะนอกจากรุ่งราวีแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ในในเมืองไทยเนี่ยมีอีกหลายคนใช่ไหมคะที่ที่เรียกว่าฝรั่งเนี่ยชอบในสายการต่อยแต่อยากถามนะคะในส่วนของธุรกิจของพี่กบเองเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ทำไมถึงรองรับใน เนี่ยเห็นชาวต่างชาติไปกันเยอะแยะเลยอย่างเงี้ย
ครับ
ทำไมถึงไม่จับตลาดแบบคนไทยให้มาเรียนมวยไทยอะไรอย่างเงี้ยคะ
คืออย่างนี้ครับของของผมเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มมีเด็กนักเรียนเนี่ยมาเรียนแล้วนะฮะ
อืม
แล้วตอนนี้เราก็พยายาม
เป็นเป็นเหมือนกับออกกำลังกายมาลดน้ำหนักอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับมาเป็นมาเรียนเพื่อป้องกันตัวออกกำลังนะเริ่มเริ่มมาเยอะแล้วครับผมแล้วตลอดระยะเวลาเนี่ยเราก็ไม่ได้ทิ้งนักมวยไทยนะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็พยายามทำนักมวยไทยเนี่ยกลับมานะซึ่งการทำนักมวยไทยเนี่ยหนึ่งมันต้องใช้ระยะเวลา
ค่ะ อื
อ่า
ม
นะตอนนี้ผมก็มีประมาณสักสิบกว่าคนแล้ว ค่อยๆทำขึ้นมานะเพื่อที่จะเอ่อให้ให้ค่ายเนี่ยได้มีนักมวยไทยเนี่ย
อ๋อ นะคะแต่ว่า
ชกตลอดเวลาต่อเนื่องครับ
นะคะเรียกว่าเป็นศิลปะแม่ไม้มวยไทยเนี่ยเป็นที่ถูกตาถูกใจแล้วก็เป็นอะไรที่ฮอตมากในต่างประเทศใช่ไหมคะแต่ว่าคนไทยเนี่ยกลับแบบไม่เห็นคุณค่าสักเท่าไหร่อ่ะตรงนี้พี่กบมีมุมมองหรือความคิดเห็นอย่างไรคะ
ครับ ครับ คือผมว่าเราเราจะต้องสร้างสร้างเขาเรียก image หรือเป็นภาพภาพลักษณ์ของนักมวยไทยนะ
ค่ะ อืม
ภาพลักษณ์ของนักมวยไทยในต่างประเทศเนี่ยเขามองว่าเป็นฮีโร่
อืม
เป็นเป็นเป็นขวัญใจของเขาเนี่ยครับ
เหมือนกับจอมพลังเหมือนกับอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมเป็นดาราคนหนึ่งเลยอ๋อ
ใช่ครับครับ เป็นดาราใช่ครับถูกต้องครับผมและอย่างหนึ่ง เอ่อคือนักมวยไทยเนี่ยถ้าเกิดชกแล้วถ้ามีรายได้ที่เป็นกอบเป็นกำเนี่ยมันก็เป็นการสร้างฐานะ
ค่ะ อ๋อ
ได้อีกอย่างหนึ่ง นะ
นะคะ
คือบางทีคนไทยไปมองว่านักมวยไทยต่อยมวยเพื่อเนื่องจากยากจนอะไรเงี้ยเราเรา
อ๋อ
มันต้องสร้างภาพใหม่ให้เด็กรุ่นหลังเนี่ยืว่าการเป็นนักมวยไทยเนี่ยเอ่อ
อ ม
เป็นการ
ต่อยอดอาชีพสร้างชื่อเสียงนะคะมันเป็นการปูทางไปสู่ความ
อ่าใช่ ใช่ครับ ฮะ ครับ
ความเป็นตัวอย่างของคนอื่นๆให้คนอื่นเนี่ยเลียนแบบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ฮะใช่ครับครับใช่ครับผม
เอาละค่ะให้พี่กบนะคะฝากถึงท่านผู้ชมนะคะที่ต้องการจะมาเรียนมวยไทยหรือว่าจะมาฝึกนะคะวิชามวยไทยที่ค่ายศศิประภาค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับ ก็ยินดีนะครับน้องๆเอ่อที่อยากจะมาเรียนเพื่อที่จะฝึกฝนป้องกันตัวนะฮะไม่จำเป็นจะต้องมาชกก็ได้นะมาเรียนเพื่อป้องกันตัวแล้วก็เอ่อออกกำลังนะฮะแล้วก็ได้ เขาเรียกศิลปะแม่ไม้มวยไทยเนี่ยติดตัวไปด้วยเนื่องจากมวยไทยเนี่ยเรียนแล้วไม่ลืมนะเขาจะติดตัวไปไปตลอดแหละครับผม
อืม นะคะคนร้ายมากระชากกระเป๋านี่สอกกลับเลยอะไรอย่างนี้
ครับใช่ครับเข่าร้อยศอกกลับได้เลยนะก็ยินดีค่ายมวยศศิประภายิมนะซอยลาดพร้าวร้อยสามสิบนะฮะมาได้ตลอดเวลาเลยคิดไม่แพงนะของน้องๆบางทีก็
<laughs> นะคะ อ่าราคาคนไทยอะละกันนะ
ครับครับใช่ครับบางทีก็สอนฟรีเลยไม่มีตังค์ไม่เป็นไรครับผมครับ
ค่ะ อ๋อเหมือนกันนะคะถือว่าเป็นการคืนกำไรให้กับสังคม
ครับผมใช่ครับ
นะคะวันนี้ขอบคุณพี่กบมากนะคะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนี่ก็คือนะคะค่ายศศิประภายิมนั่นเองนะคะซึ่งก็เป็นค่ายมวยที่รองรับทั้งนักมวยไทยและก็นักมวยชาวต่างชาติด้วยนะคะเอาละค่ะช่วงเวลานี้นะคะเดี๋ยวกลับไปพบกันที่สตูดิโอค่ะ
ครับขอบคุณมากครับผม
ค่ะเป็นยังไงคะพี่ตี๋คะเอมม่าบุกไปถึงค่ายศศิประภาเนี่ยนะคะจะไปขอสมัครเป็นลูกศิษย์พี่กบเผื่อว่า
อย่าลืม
พี่กบจะส่งนอกบ้าง
พี่กบเขาเป็นโปรโมเตอร์รู้จักเปล่าเอมม่า
ค่ะ ค่ะ
สุดสวยมวยไทยโลก
เออเดี๋ยวสมัครเป็นคนแรกให้พี่กบส่งนะคะพี่กบบอกว่าแต่ทำมาจะเสียชื่อกับเอมม่านี่แหละ
ใช่ พอดี พี่กบเป็นหนึ่งในทีมงานโปรโมเตอร์ครับมวยสุดสวยมวยไทยโลกคือรางวัลหนึ่งล้านบาทนะครับคือจัดไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ตั้งหนึ่งล้าน ก็เป็นการส่งเสริมให้ผู้หญิงนะคะหันมา เล่นกีฬามวยไทยแล้วก็เป็นการโปรโมทให้คนเนี่ยนะคะรู้จักมวยไทยผ่านความสวยของผู้หญิง
ครับผม มวยไทยมากขึ้น ใช่ครับไม่ใช่ว่าผู้ชายอย่างเดียวครับผู้หญิงก็สามารถ แสดงออกถึงศิลปะมวยไทยได้นะครับอย่างคุณเอมม่าอยากเอ้ยผมอยากไปฝึกซ้อมหัดฝึกมันมวยคันไม้คันมืออาจจะต่อยกับต่างชาติ
ใช่แล้ว และที่สำคัญนะคะเป็นการอนุรักษ์นะคะแม่ไม้มวยไทยแล้วก็สามารถใช้ได้จริงด้วยเวลาเกิดอันตรายขึ้นมา
ครับ คุณเอมม่าจำได้ไหม
ค่ะ
กุลสตรีหญิงไทยที่กู้เอกราชให้เราคือใคร
ค่ะ
ผ้หญิงนะ
โอ้โหูท้าวสุรนารีแหมนะคะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
นี่แหละค่ะเป็นเสน่ห์ของมวยไทยนะคะที่เราสามารถเข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัยด้วยแต่วันนี้ค่ะเรามีเสน่ห์รออยู่ที่อ้อมน้อยนะคะสนามมวยเวทีอ้อมน้อยนะคะมาดูคู่หนึ่งนะคะที่เปิดรายการค่ะเมืองหนึ่งพุ่มพันธุ์ม่วงนะคุณผู้ชมคะเจอกับแก้วกังวานไก่ย่างห้าดาวยิมกับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ค่ะพี่ตี
ครับ มวยคู่นี้นะครับถ้าไม่ใช่มวยรอบอ้อมน้อยไม่มีสิทธิ์ได้ดูกันแน่นอน
ทำไมล่ะคะ
การันตีล้านเปอร์เซ็นต์
เพราะ
เพราะว่าเมืองสี่อยู่สายเกียรติเพชร
ค่ะ
แก้วกังวานอยู่สายเพชรยินดี
ใช่นะคะ
ถ้าไม่ใช่คุณหมีครับมวยสยามอ้อมน้อยคู่นี้ไม่มีสิทธิ์ได้ชกคือเป็นมวยรอบ
ค่ะ ไม่มีสิทธิ์ได้ปะกันแหม
ครับผม
นะคะคนดูก็ต้องนั่งรอ
คู่นี้ชกกันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับ
ค่ะ
เอ่อเมืองหนึ่งพุ่มพันม่วง ครั้งสุดท้ายต่อยไว้ชนะชายเล็กสิทธิพรสวรรค์ที่สนามมวยลุมพินี
ค่ะ
ครับส่วน แก้วกังวานภูหงทองเดิมหรือแก้วกังวานไก่ย่างห้าดาวครับครั้งสุดท้ายต่อยที่ช่องสิบเอ็ดแพ้คะแนน
ค่ะ
อี ที ปตททองทวีนะครับมวยคู่นี้พูดถึงอาวุธมวยนะครับผมชอบไปที่เมืองสี่พุ่มพันม่วงหัวจิตหัวใจ
ค่ะ
หลายสิ่งหลายอย่างเพราะว่าแก้วกังวานไม่ชอบมวยทรงนี้
อ๋อแล้วแก้วกังวานเนี่ยเขามีอาวุธอะไรเป็นอาวุธเด็ดคะพี่ตี
จังหวะฝีมือ เป็นมวยจังหวะฝีมือครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงแต่ไม่ค่อยชอบมวยฟัดรัดเหวี่ยงไม่ชอบมวยเข่าพูดง่ายๆครับ
อืม อ๋อ ค่ะ
โดนเข่าอ่อนละทวยเลยครับคุณเอมม่า
<laughs> ยอมเลยนะคะ
ยอมครับยอม
ยอมเลยทำอะไรก็ทำไปเลยนะคะ
ใช่ครับยอม
รอหมดยกเหนื่อยอย่างเดียว
โดนเกาะโดนฟัดโดนหน่อยบอกไม่เอาละจ้า
แต่วันนี้ไม่แน่นะอาจจะทำการบ้านมาดีมาแก้เกมก็ได้เออ
ครับวันนี้ยังไงผมชอบไปที่เมืองเมืองหนึ่งมุ่งพันม่วงครับ
ค่ะมาดูคู่ที่สองของทางรายการเวทีสยามอ้อมน้อยนะคะคมเพชรเล็กลูกพระบาทค่ะเจอกับยอดพยัคฆ์ก้าวไก่ยิมกับพิกัดหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์
มวยคู่นี้ครับเป็นมวยยักษ์มวยใหญ่ครับที่รอจะส่งนอกครับพวกนี้จะเข้าไปอยู่ไทยไฟนะครับผมเพชรเล็กก้าวไกลพวกนี้ครับคือเตรียม
ร้อยห้า อ๋อ ค่ะ ค่ะ
พวกเทพสุทินพุ่มพันม่วงพวกนี้ครับ
คือเตรียมเจอปะกับฝรั่งเพราะว่าไซส์เนี่ยนะคะเจอกันได้
ถูกต้องครับ เพราะว่าทางมวยสยามอ้อมน้อยเขามีนโยบายครับเราเอามวยพวกนี้
ที่หนึ่งเนี่ยต้องไปไทยไฟท์
ส่งออกเมืองนอกครับ
ค่ะ
ผมเป็นเล็กเป็นมวยเข่าครูพระบาทบอกการันตีอยู่แล้วว่าค่ายนี้
ค่ะ เน้นมวยเข่า
เข่าอย่างเดียวครับ
คือวันวันนี้เอาเอาตะไบมาสีเข่าให้แหลม
ครับผมวันนี้
<laughs> ไม่ใช่
พบกับก้าวพยัคฆ์ก้าวไกลยิมครับเด็กซ้อมอยู่ที่วิไลพระมหาสารคาม
ค่ะ ค่ะ
ส่วนคมเป็นเล็กอยู่ที่จังหวัดสระบุรีลูกพระบาท
ค่ะ
อาทิตย์ที่แล้วเก้าแต้ม
เป็นไงคะ
โดนตองกินมาเรียบร้อยครับ
<laughs>
แพ้เด่นเชียงหวันแต่วันนี้ครับคมเป็นเล็กลูกพระบาท
ค่ะ แก้มือ
ได้รูปร่างสูงใหญ่ขวางหน้าป้ายแทงครับผมชอบไปที่คมเป็นเล็กลูกพระบาทครับวันนี้น่าจะโอเคครับ
อ่า เน้นมวยที่มีชื่อไว้ก่อนนะคะ
ครับผม
คู่ที่สามค่ะเดชฤทธิ์ภพธีรธรรมนะคะของค่ายพิสามารถนะคะเจอกับรุ่งราวี พี เค แสนชัยมวยไทยยิมกับพิกัดใหญ่เหมือนกันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์
มวยคู่นี้นะครับ
ค่ะ
พูดถึงน้ำหนักเวทกับคู่แรกเมื่อกี้น้ำหนักเวท
ไม่เท่าไหร่แต่ว่าดูหน้า
ไซส์เดียวกัน
ดูหน้าเสือเป็นไงคะ
ไซส์เดียวกันครับ
ค่ะ
เดชฤทธิ์พบพิรธรรมซ้อมอยู่กับพี่มาศยอดมวย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองแบบ
อืม
ของเรานะครับเป็นนักมวยในดวงใจของผมด้วย
ใช่
นะครับ ชกกับมวยรอบอีซูซุกับรุ่งราวี พีเคแสนชัยมวยไทยยิม
ค่ะ
ฟอร์มคู่นี้รุ่งราวีหายจากเมืองไทยไปนานครับ ไม่เคยเห็นแต่เดชฤทธิ์พบพิรธรรมต่อยอยู่เรื่อยๆนะครับ
อ่าซ้อมอยู่เรื่อยๆอ่า
สภาพร่างกายถูกต้องครับวันนี้ครับผมชอบไปที่เดชฤทธิ์พบพิรธรรมครับ
อืมแล้วไม่ชอบหน้าเสือของค่ายเสียแขกเขาเหรอคะ
คือบางทีนะครับ
หน้าเสือก็มวย
มวยทำไม่ได้หน้าเสือก็ช่วยไม่ได้ครับ
อ๋อนะคะวันนี้เน้นที่การฟิตซ้อมดูสิคะเนื้อตัวร่างกายดีทีเดียวนะคะสำหรับ
ครับเนี่ยคือเดชฤทธิ์ขยันครับเป็นเด็ก
เดชฤทธิ์ ภพธีรธรรมแล้วก็เวลาเขาอยู่ค่ายเนี่ยเขาก็มีการ training นะคะมีการไปฝึกซ้อมอยู่ตลอดเวลาก็น่าจะได้เปรียบกว่า
ครับเตรียมพร้อมอยู่ตลอด ครับผม ได้เคลื่อนไหวอ่ะคือร่างกายได้เคลื่อนไหวอยู่ตลอดก็เหมือนรถนะครับถ้าไม่สตาร์ท
แต่ถ้าถามสาวๆนะคะเขาชอบเดชฤทธิ์มากกว่านี่นักมวยขวัญใจคนใหม่ของสาวๆเห็นไหมล่ะ
ครับ
คุณก็คุณเถอะหน้าก็หน้าเถอะโปรดิวเซอร์ใจละลายมาแล้วนี่
อ่า
อ่ะค่ะเอาละค่ะต่อกันที่คู่ที่สี่ของทางรายการนะคะทวนทองพยัคฆ์เมืองชนนะคะเจอกับผาดโผนศักดิ์คาวบอย
มวยคู่นี้เป็นมวยเด็กร้อยสิบห้าสิบเจ็ดครับ
มีต่อน้ำหนักไหม อ่าค่ะ
ทาง ทวนทองพยัคฆ์เมืองชนต่อให้ผาดโผนนะครับร้อยสิบห้าต่อร้อยสิบเจ็ด
นะคะ
มวยคู่นี้พูดถึงสรีระรูปร่างนะครับใกล้เคียงกันมาก
ค่ะ
แต่ชื่อชั้นทวนทองน่าจะดีกว่าการผ่านมวยดีกว่าผาดโผนนะครับ
ก็เลยต้องต่อน้ำหนักให้เขา
ถูกต้องครับคือเพื่อเป็นความเหมาะสม
นิดนึง เพื่อให้มีการเอ่อ balance
balance กันครับ
มันอ่าสนุก
คือคนหนึ่งอาจจะเก่งกว่าแต่เล็กหน่อยอ่าคนอื่นอาจจะ
อ่า
ไม่เท่าไหร่แต่ได้ใหญ่นะครับ
อ่า นะคะ
คือต้องเอามาผสมผสานกันนะครับเนี่ยอย่างตอนนี้ครับผาดโผนนะครับ
ค่ะ
ทวนทองครับต่อยกับลุงโพทองนะครับที่มวยสยามอ้อมน้อย
ค่ะ
เอส เอ็ม ที วี ถ่ายทอดวันนั้นนะครับ
ค่ะ
ทวนทองเป็นมวยจังหวะฝีมือพยัคฆ์เมืองชนก็ครบอาวุธครบทุกอย่างนะครับส่วนผาดโผนศักคาบอยเป็นมวย เตะขวาตั้งเหลี่ยมจัดนะครับ
ค่ะ
วันนี้ครับทวนทองต่อยสม่ำเสมอที่สยามอ้อมน้อย
ค่ะ
คือความเคยชินกับสภาพแวดล้อมสภาพร่างกายครับ
อ่ากับเวทีกับเสียงเชียร์
กับเวทีถูกต้องครับผมชอบไปที่ทวนทองพยัคฆ์เมืองชนครับวันนี้ได้เปรียบผาดโผนศักคาบอย
ค่ะ อย่างแน่นอนนะคะแม้ว่าจะต่อน้ำหนักไปถึงสองปอนด์นะคะค่ะเอาละค่ะพี่ตีคะวันนี้ทีเด็ดของพี่ตีชอบใครเป็นที่สุดคะ
ครับ คือวันนี้ครับมวยสยามอ้อมน้อยจัดได้คู่ขี้สูสีกันมากครับ
ค่ะ
มวยวันนี้ผมชอบไปที่เดชฤทธิ์ภพพีรธรรม
เอ๊ะชอบที่หน้าตาหรือเปล่าคะ
คือมวยตัวนี้นะครับมีการเคลื่อนไหวการเตรียมตัวอยู่ตลอดนะครับอย่างลุงลาวีครับนานๆไม่เคยชกสยามอ้อมน้อยมีผลนะครับ
ค่ะ ค่ะ อาจจะตื่นเวที
ก็การ
อาจจะไม่ชินเวที
ถูกต้องครับคือเวลาเนี่ยมันเปลี่ยนทำให้ร่างกายคือปรับปรับตัวยังไม่ทัน
ค่ะ
ส่วนเดชฤทธิ์ภพพีรธรรมเพิ่งต่อยสยามอ้อมน้อยไปก็เคยขยับเหมือนรถที่จอดไว้นานไม่เคยขับลุงลาวีก็สตาร์ทไม่ติด
อ่า
ครับแต่เดชฤทธิ์ภพพีรธรรมมีการเคลื่อนไหวได้วอร์มได้อุ่นร่างกายตลอด
เรียกว่าพริ้วเรียกว่าพริ้ว
ครับผมผมชอบไปที่เดชฤทธิ์ภพพีรธรรมครับ
นะคะ เอาละค่ะวันนี้นะคะก็หมดเวลาของทางรายการมวยจริงสปริงนิวแล้วนะคะกลับมาติดตามรายการมวยจริงสปริงนิวได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมนะคะวันนี้เราสองคนต้องขอลากันไปก่อนอย่าลืมนะคะดูมวยดูให้สนุกนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
And that's going to be his.